สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับวิดีโอนี้อยู่กับเรื่องสรุปเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับมาเริ่มกันเลยนะฮะ ระบบทางเดินหายใจนั้นนะครับบางครั้งเราก็เรียกชื่ออื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เรียกว่าระบบแลกเปลี่ยนแก๊สนี่นะฮะหรือ ระบบหายใจเฉยๆก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ภาษาอังกฤษนั้นใช้คำเดียวนะครับนั่นก็คือ respiratory system นะครับ คำเดียวนะครับ respiratory system system ก็แปลว่าระบบนั่นเองนะครับ respiratory เนี่ยถ้าแปลตรงๆก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ มาทบทวนเกี่ยวกับอวัยวะ ที่สำคัญนะฮะในระบบทางเดินหายใจนะครับคุณครูก็จะ พูดถึงแค่อวัยวะที่สำคัญเท่านั้นนะฮะในวิดีโอนี้เริ่มต้นนะครับส่วนแรกสุดเลยที่อากาศเข้าสู่ร่างกายนะครับก็จะผ่านบริเวณโพรงจมูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโพรงจมูกก็เลย มีกลไกนะครับที่ช่วยในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกาย นะครับยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่อยู่ในโพรงจมูกของนักเรียนนะครับเบื้องต้นเลยเขาจะเจอกับขนจมูกนะครับขนจมูกเนี่ยจะคอยป้องกัน ฝุ่นขนาดใหญ่สิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่นะครับที่มีโอกาสเข้าสู่ร่างกายจะคอยดักเป็นตัวกรองเอาไว้นะครับถัดมาก็จะเป็นส่วนของน้ำมูกนะครับมีความเหนียวนะครับตรงนี้ก็จะคอยดักฝุ่นผงขนาดเล็กที่เข้าสู่ร่างกาย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผงที่เล็กมากๆยกตัวอย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือตอนนี้กำลังมาแรงนะครับเชื้อไวรัสโคโรนาพวกนี้เนี่ยน้ำมูกหรือขนจมูกไม่สามารถป้องกันได้นะครับเราต้องเพิ่มวิธีการป้องกันอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับถัดจากโพรงจมูกนะครับก็มาถึงส่วนของ หลอดลมนะครับหลอดลม มีทั้งหลอดลมใหญ่หลอดลมเล็กนะครับ ย้อนไปนิดนึงก่อนถึงหลอดลมเนี่ยจะเป็นพวกกล่องเสียงฝาปิดกล่องเสียงตรงนี้เกี่ยวกับการออกเสียงนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจหรือระบบแลกเปลี่ยนแก๊สมากเท่าไหร่คุณครูจะขอข้ามไปนะฮะในส่วนของหลอดลมนั้นนะครับนักเรียนสังเกตนะครับเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับอยู่ถัดจากกล่องเสียงนะครับ เข้าไปในปอดเป็นแขนงปอดหลอดลมเล็กนะครับแตกแขนงไปเรื่อยๆนะครับได้มากถึงประมาณสิบหกแขนงนะครับก็แตกย่อยไปจนเล็กมากๆเลยนะครับ บริเวณหลอดลมใหญ่นะครับตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ เชื้อไวรัสหวัดนะครับใช้ในการเจริญเติบโตหรือแม้กระทั่งไวรัสโคโรนาเองนะครับก็เจริญเติบโตบริเวณนี้เช่นกันนะ ถ้าเกิดเชื้อไวรัสเนี่ยมัน เข้ามาร่างกายเราแข็งแรงนะครับบริเวณนี้จะมีขนเส้นเล็กๆคอยโบกพัดสิ่งเหล่านี้นะครับออกกลับไปนะฮะโบกพัดขึ้นนะครับเราก็จะไอออกมาเชื้อก็จะหลุดแต่ถ้าเกิดติดเชื้อไปเยอะๆนะครับได้รับเชื้อไปเยอะมากๆอย่างนี้นะครับมันก็จะแทรกซึมเข้าสู่เซลล์แล้วก็ทำลายเซลล์ขนพวกนี้ นะครับพอมันเจริญเติบโตมากเซลล์ขนพวกนี้ถูกทำลายหมดเวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราก็จะ ไอออกมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหวัดหรือป่วยนะครับก็จะไอบ่อยเนื่องจากติดเชื้อแล้วเซลล์ที่คอยป้องกันตรงหลอดลมใหญ่ตรงนี้ถูกทำลายไป นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนของหลอดลมเล็กก็จะแทรกเข้าไปในปอดนะครับแทรกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะพบว่าบริเวณ หลอดลมเนี่ยมันจะมีแถบสีขาวอยู่นะครับนะ ที่เห็นในภาพตรงนี้นะครับตรงนี้คือส่วนของกระดูกอ่อน นะครับ ใครที่เคยกินก๋วยจั๊บอย่างนี้นะ จะเคยกินเครื่องในชิ้นหนึ่งเข้าไปนะกัดเข้าไปแล้วนี่จะรู้สึกเหมือนว่ากัดกระดูกอ่อนเข้าไปนะตรงนั้นนะคือหลอดลมของหมูนะครับอ่าตรงนั้นแหละนะครับคือส่วนของหลอดลมนั่นเอง นะครับ กระดูกอ่อนมีไว้ทำอะไรนะครับกระดูกอ่อนเนี่ยเอาไว้เป็นโครงสร้างให้ความแข็งแรงเพิ่มเติมกับหลอดลมนะครับนักเรียนลองนึกภาพตามดูว่าหลอดลมเนี่ยเป็น ท่อนิ่มๆนะครับถ้าเกิดมันไม่มีกระดูกอ่อนคอยเป็นโครงเอาไว้เนี่ยนะเวลานักเรียน ทำกิจกรรมอย่างเช่นนักเรียนนอนอย่างนี้นะครับอวัยวะภายในก็จะไปกดทับหลอดลมพวกเราจะหายใจไม่ออกนะครับ หรือนักเรียนเล่นกีฬานะครับหายใจเร็วหายใจถี่นะครับหลอดลมที่มันนิ่มๆเป็นท่อนิ่มๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการตีบได้นะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนึกถึงเวลานักเรียนดูดชาไข่มุกเข้าไปนะแล้วไข่มุกมันไปติดอยู่ที่หลอด หลอดมันก็จะบี้จะแบนนั่นเองนะครับส่วนของกระดูกอ่อนก็จะคอย support ส่วนนี้เอาไว้ให้นะครับ ถัดจากหลอดลมก็เป็นส่วนของปอดนะครับมีด้านซ้ายด้านขวานะครับสิ่งที่อยู่ภายในปอดเนี่ยนะครับก็คือส่วนของถุงลมนะฮะถุงลมก็จะอยู่บริเวณปลายสุดของหลอดลมของท่อลมฝอยนะฮะหน้าตาของถุงลมนี่นะครับก็จะเป็นถุงขนาดเล็กๆอยู่รวมกันเป็นกระจุกนะครับปลายท่อลมหนึ่งท่อพุ่งไปจนสุดทางก็จะมีกระจุกของถุงลมเต็มไปหมดเลยนึกภาพไม่ออกก็นึกถึงลูกโป่งเล็กๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับอัดกันอยู่แน่นเลยนะครับบางทีเราจะนึกว่าปอดเนี่ยเป็นลูกโป่งใบใหญ่ใบเดียวความจริงแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นลูกโป่งใบเล็กอัดกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วไม่ได้มีแค่กระจุกเดียวนะครับมันมีหลายกระจุกนะครับอัดกันอยู่แน่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนผ่าปอดของเราออกมานะครับเนื้อข้างในนี่ไม่ได้กลวงนะครับเนื้อข้างในมันจะแน่นมากนะฮะ ต่อนะครับถัดจากถุงลมเนี่ยเพิ่มมาอีกสองตัวนะครับสองตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทางผ่านของอากาศแต่จะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการหายใจเข้าหายใจออกนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะครับตัวแรกก็คือกระบังลมนะครับอยู่ใต้สุดของปอดนะครับกั้น ระหว่างช่องอกด้านบนกับช่องท้องที่อยู่ด้านล่างนะครับตัวที่สองนะครับเป็นกระดูกนะครับอยู่ในระบบโครงสร้างหนุนนะครับแต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจก็คือส่วนของกระดูกซี่โครงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากลไกในการหายใจเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรการทำงานร่วมกันของกระดูกซี่โครงนะฮะกับกระบังลมทำงานร่วมกันอย่างไรนะครับเริ่มต้นเลยนะครับไปพูดถึงการหายใจเข้าก่อนนะครับ นักเรียน สังเกตเส้นสีแดงๆตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นส่วนของแผ่นกระบังลมเป็นภาพตัดนะครับตามยาวนะฮะกระบังลมหรือไดอะแฟรมนะครับเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยกระบังลมจะเกิดการหดตัวนะครับเกือบจะตึงเกือบจะเป็นเส้นตรงเป็นโค้งเล็กน้อยนะครับพอมันหดตัวเนี่ยนะครับปริมาตรในช่องอกของนักเรียนเนี่ยก็ขยายออก นะครับเมื่อมันขยายออกเนี่ยปอดของนักเรียนเนี่ยก็มีความดันน้อยอากาศก็จะไหลเข้าไปในปอดนะครับร่วมกับการที่กระดูกซี่โครงเนี่ยนะครับมันยกตัวขึ้น นะฮะมันยกตัวขึ้นทำให้ช่องอกของเรานี่กว้างมากอากาศก็จะไหลเข้าไปแทนที่นะครับเดี๋ยวจะมีโมเดลให้ดูนะครับอ่าดังนั้นจำไว้นะครับการหายใจเข้ากระดูกซี่โครงยกตัวขึ้นนะครับกระบังลมหดตัวต่ำลง นะครับ ถัดมาครับการหายใจออกนะครับ breathing out กระบังลมของเราครับตอนนี้มีการคลายตัวนะครับดันปอดของนักเรียนเนี่ยแฟบกลับเข้าไป อากาศที่อยู่ในปอดทั้งหมดก็จะไหลออกทางโพรงจมูกนะครับร่วมกับกระดูกซี่โครงของนักเรียนครับ กดตัวต่ำลงนะครับบีบให้ปอดมันแฟบลงอากาศก็จะไหลออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับการหายใจออกกระบังลมคลายตัวนะครับยกสูงขึ้น กระดูกซี่โครงกดตัวต่ำลงนะครับอ่ะจะมีโมเดลสาธิตให้ดูนะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นแบบจำลองของปอดนะครับข้างล่างเนี่ยก็คือตัวของ กระบังลมนะครับสีขาวเรียนจะเห็นว่าเวลากระบังลมเขาคลายตัวเนี่ยเขาจะกดตัวนะครับดันกลับเข้าไปในช่องอก นะครับลูกโป่งสองลูกข้างในนะครับก็คือปอดของเรียนเองมันก็จะเกิดการแฟบลงนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการหายใจเข้านะครับหายใจเข้านะครับกระบังลมของเรียนจะหดตัวนะครับ หดตัวกลับมานะครับ เพิ่มปริมาตรในช่องอกนะครับอากาศจากข้างนอกก็จะไหลเข้าไปนะครับเข้าสู่ปอดทั้งสองข้างของนักเรียนลักษณะนี้นะครับกระดูกซี่โครงก็ยกขึ้นนะครับ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะฮะประมาณนี้นะครับ ทีนี้จบเรื่องการหายใจแล้วนะครับกลไกการหายใจว่าเราเอาอากาศเข้าเอาอากาศออกได้อย่างไรนะครับนี้มาดูว่า อากาศเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนก๊าซเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มการแลกเปลี่ยนก๊าซที่ถุงลมปอดก่อนนะครับถุงลมปอดไอ้กลมๆเล็กๆนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับเรามาโฟกัสดูแต่ละถุงเนี่ยเป็นยังไงนะเมื่อเรียนหายใจเข้านะครับออกซิเจนที่อยู่ในอากาศเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความข้นสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับในร่างกายของเรานะฮะจะเห็นได้จากภาพในสไลด์นะครับเราจะเห็นว่าแก๊สออกซิเจนนะครับหรือ โอ ทู เนี่ยมีปริมาณเยอะมากนะครับความข้นสูงนะครับ พฤติกรรมของแก๊สนะครับก็คือมันจะพยายามเข้าสู่จุดสมดุลให้ได้นะครับถ้าบริเวณนี้มีความเข้มข้นสูงมากนะครับมันก็ต้องกระจายตัวเองออกไปไปอยู่ที่อื่นนะครับไปอยู่ที่ไหน รอบๆถุงลมปอดนะครับถ้าย้อนกลับไปดูนะฮะเราจะพบว่ามันมีเส้นเลือดฝอยเนี่ยนะครับมาพันล้อมรอบอยู่นะครับเส้นเลือดฝอยตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะนำเลือดจากหัวใจจากร่างกายที่ใช้เสร็จแล้วเป็นเลือดที่ เซลล์ใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะครับในเลือดพวกนี้ก็จะมีออกซิเจนต่ำมากนะครับเพราะนั้นเวลาเส้นเลือดฝอยพวกนี้มาพันอยู่รอบๆถุงลมเนี่ยนะครับ ก๊าซออกซิเจนตัวนี้ ที่อยู่ในถุงลมก็จะแพร่นะครับแพร่เข้าสู่เส้นเลือดฝอย นะฮะแล้วก็จะไหลกลับไป ยังหัวใจให้หัวใจปั๊มต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเดียวกันนะครับอีกตัวหนึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่ไหลมากับเส้นเลือดฝอยของเราเนี่ยนะครับร่างกาย สร้างขึ้นมาเต็มมากนะส่งเข้าเส้นเลือดฝอยไหลเข้ามาบริเวณถุงลมพอมาเจอบริเวณถุงลมที่มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่น้อยนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์จากเส้นเลือดฝอยที่มีความข้นสูงเนี่ยก็จะแพร่เข้าสู่ นะครับถุงลมปอดนะฮะแล้วเราก็หายใจออก เพื่อระบายก๊าซพวกนี้ทิ้งไปนั่นเองนะครับ หายใจเข้าครับก๊าซออกซิเจนมาครับแล้วก็แพร่เข้าสู่เส้นเลือดฝอยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะหายใจออกเอาคาร์บอนจากเส้นเลือดฝอยนะครับเข้าไปในถุงลมแล้วก็พ่นออกไปลักษณะนี้นะครับนี่ก็คือการแลกเปลี่ยนก๊าซที่เกิดขึ้นบริเวณถุงลมปอดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก๊าซออกซิเจนก็จะถูกลำเลียง นะครับไปยังหัวใจแล้วก็ปั๊มสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เซลล์ของร่างกายเนี่ยเอาออกซิเจนไปใช้ทำอะไรนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะครับทางซ้ายมือสีม่วงๆตรงนี้ก็จะเป็น เซลล์เนื้อเยื่อร่างกายนะครับอาจจะเป็นตรงอวัยวะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับทุกเซลล์ใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงานทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ก็มีอยู่สามเซลล์นะครับสังเกตได้ว่านะครับบริเวณเซลล์เนี่ยจะมีความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูงมากนะครับคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์มันต้องการการแลกเปลี่ยนการระบายออกนะครับถัดมาทางขวามือนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็คือ เส้นเลือดฝอยนะครับแทรกซึมไปอยู่ทุกบริเวณของร่างกายเกือบทุกบริเวณนะครับยกเว้นบริเวณเล็บเส้นผมฟันกระดูกกระดูกก็มีนะครับแต่มีน้อยนะฮะ ผนังของเส้นเลือดฝอยจะบางมากเพราะนั้นก๊าซเนี่ยสามารถวิ่งทะลุผ่านไปได้นะครับภายในเส้นเลือดนะครับก็จะมีเลือดอยู่และในเลือดก็จะมี ตัวกลางสำคัญที่ใช้ในการลำเลียงและแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับที่เราเห็นตรงนี้แดงๆนะครับตรงนี้คือเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับเป็นเซลล์ที่ทำให้เลือดของคนเราเนี่ยมีสีแดงนั่นเองภายในเซลล์เม็ดเลือดแดงตัวนี้นะครับถูกลำเลียงมาจากหัวใจปั๊มจ่ายไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับข้างในก็จะมีปริมาณของแก๊สออกซิเจนสูงนะครับมีความเข้มข้นของแก๊สออกซิเจนสูงนะครับการแลกเปลี่ยนก็จะเกิดขึ้นนะครับเวลา เซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับถูกลำเลียงมาใกล้ๆกับเซลล์เป้าหมายนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ความเข้มข้นสูงจากเซลล์เนื้อเยื่อของร่างกายเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นจากการใช้พลังงานนะครับมันก็จะเกิดการแพร่นะครับเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ ลักษณะนี้ ส่วนบริเวณเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับที่มีแก๊สออกซิเจนเข้มข้นมากตรงนี้นะครับ วิ่งมาจนถึงเซลล์เป้าหมาย ที่มีปริมาณออกซิเจนร่อยหรอแล้วกำลังจะหมดนะครับมันก็จะแพร่นะครับ เข้าสู่เซลล์เนื้อเยื่อของร่างกายเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สขึ้นบริเวณเซลล์เนื้อเยื่อของร่างกายนะครับแล้วเม็ดเลือดแดงตัวนี้ก็จะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยลำเลียงกลับไปยังถุงลมปอดนะครับเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สต่อไปนั่นเองนะครับก็จบเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับที่เกิดขึ้นที่ถุงลมปอดเกิดขึ้นที่เซลล์เนื้อเยื่อของร่างกายแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการสรุปเกี่ยวกับการทำงานของระบบแลกเปลี่ยนแก๊สของร่างกายนะครับหรือระบบหายใจนั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้นะครับในส่วนนี้ไปครับขอบคุณครับ